ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูเงาะนะคะวันนี้คุณครูเงาะมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเด็กๆดูสิคะโอ๊ย อะไรคะเสียงอะไรคะเนี่ย ฮะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ย ฝนตกแล้วค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงคะ สภาพอากาศเวลาฝนตกท้องฟ้ามืดครึ้มโอ้ยแล้วก็มีลมพัดแรงด้วยค่ะ นอกจากลมพัดแรงแล้วยังมีโอ้ยฟ้าแลบโอ้ยฟ้าผ่าโอ้ยถ้าลมพัดแรงๆก็จะเป็นลมพายุน่ากลัวมากเลยนะคะเด็กๆและนอกจากนี้นะคะอากาศยัง เย็นแล้วก็ชื้นอีกด้วยค่ะเอ๊ะเด็กๆคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าการเกิดฝนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะไปเลยค่ะเราไปดูคลิปวิดีโอกันค่ะ
รู้ไหมฝนมาจากไหน ที่สนามเด็กเล่น ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ลมพัดแรง
ฝนจะตกแล้วเด็กๆ เข้าบ้านกันเถอะ
เสียงคุณพ่อออกมาเรียกเด็กๆ แต่ทันใดนั้นเองฝนก็ตกลงมาทีละหยดสองหยด จนกลายเป็นสายฝนที่ตกลงมาหนักเต็มท้องฟ้า โชคดีที่เด็กๆเข้าบ้านทันเลยไม่เปียกฝน พอเข้าบ้านแล้วก้องกับแก้วก็ถามคุณพ่อว่า
คุณพ่อคะ ฝนมาจากไหนคะ ทำไมฝนต้องตกลงมาด้วยคะ พวกเรากำลังเล่นสนุกกันเลยค่ะ
คุณพ่อเห็นเด็กๆสนใจจึงเล่าว่า
เด็กๆรู้ไหมว่าฝนเคยตกลงมาเป็นล้านๆปีแล้วนะ ฝนเกิดจากน้ำในแม่น้ำและทะเลจำนวนนับล้านๆแกลลอน ที่โดนความร้อนจากดวงอาทิตย์และระเหยกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วก้อนเมฆมาจากไหนคะคุณพ่อ
แก้วถาม
เออจากหยดน้ำเล็กๆนับล้านหยดที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่ออากาศอุ่นลอยตัวสูงขึ้น หยดน้ำเหล่านี้ก็จะเริ่มเย็นตัวลง กลายเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม และก็รวมตัวกันจนกลายเป็นก้อนเมฆที่เราเห็นนั่นเอง
คุณพ่ออธิบายต่อ แล้วก้อนเมฆกลายมาเป็นฝนได้ยังไงครับ ก้องถามคุณพ่อจึงอธิบายต่อว่า
ทีนี้เมื่ออากาศเย็นลงเท่าไหร่ ก้อนเมฆก็จะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อมันมีน้ำหนักมาก พอที่ก้อนเมฆนั้นไม่สามารถรับไว้ได้ มันก็จะตกลงมาเป็นฝนอย่างที่เราเห็นเมื่อครู่นี้เอง ตกลงมาแล้วมันก็จะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง จากนั้นมันก็จะไหลไปสู่ทะเลและมหาสมุทร แล้วก็โดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ระเหยเป็นหยดน้ำอีก นี่คือวัฏจักรของการเกิดฝนจ้ะ
ค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆดูแล้วรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฝนนั้นเกิดจากอะไรใช่แล้วค่ะเมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมายังพื้นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำตกน้ำทะเลแม่น้ำลำคลองต่างๆนะคะไอน้ำก็จะระเหยขึ้นไป รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆเมื่อก้อนเมฆก้อนใหญ่ขึ้นเกิดความชุ่มชื้นมันก็จะตกลงมากลายเป็นเม็ดฝนนะคะและนี่แหละค่ะก็คือการเกิดฝนนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าการเกิดฝนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
ทาย เสียงอะไรเอ่ย เสียงที่หนึ่งค่ะ เด็กๆฟังเสียงแล้ว ดูภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง เสียงที่ได้ยินนั้นน่าจะเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ว่าเป็นเสียงของฟ้าร้องค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สอง เสียงอะไรคะ เด็กๆฟังแล้วดูภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นเสียงฝนตกค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ เสียงอะไรเอ่ย เด็กๆฟังเสียงแล้ว ดูภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง เสียงที่ได้ยินนั้นน่าจะเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงลมค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ